อิิทิโสภะทวาระหังสัมาสัมพุทโววิชาจารนังสัมปันโนสุขตัวรัวกาวอนุตัอนุโลวอนุโลตัวรัวปุณสัมมจามาติสัทธิวมโนแานาพุทโภติสวา คาโตภะคะวะตะธัมโมสันติติโกอะกาลิโกเอหิปัสสิโกอุปะนานิโกปะจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหิติสุขะติปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆอุปะติปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆยายะปะฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆ สาเมนติปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยัจจิท ta ังจตาริป uh e ุริสายุกานิอถาปุริสาบุคคลาอิสัพพทวตุสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยอาชาคินายโย อัญชลีกัลนิโอนุตราังคุณญาเตากาตัโลกัสาเตจินดาวะนีปียังมันตังยาสังคายังโกนางอุปาทันจิจิสินีหังมาตาปิตาวะดรลระหังประพัวตันจะมา hara syatawan muh pah putas tu nu ti panggali tehu supu si kinti tehu ye saku panca cang tat sa minggi kini wa เิทธิลาพังชัยนายนเยนมิมณีจินดาปิยดจะจัดจับเพชะนาพระโอชะนาปิยายังมามาัตตวาพุทธะรัตนังอสุสัทอุตตมังวะดังอิเตเทวะมนุสานังพุทธเจนะ สุดจิณนณะัตสตุปัตถวาสภเพตุขาโะะมโวปัสสเมนตุเตสสัจจโตวมมาธรรมรัตระนงังโอสัทังอุตตะมังวะนังปะลาคาอุสป,ปะนังธรรมมาติเชนสุจินณัตสันตุปัตถวาสภเพ พะยาวัปัะสะส,ะสะมิโตสะกะตวาสังสังคารตานัง,ะะนงวุสะพังอุตตะมังวะนังอาหุเนยยังปะหุเนยยังสังฆเตเสนาสวดทินานาสันตุปัตถวาสัพพิรุคาวุปัสสะมิโตุติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโววิชชาเจรณาสัมปันโนสุขตัวรัวเอวิทัวอนุตารัวปุริสัทธามาสารติสัทธะเทวมนุสานังพุทโธภควาติสวะคตัวภควาตาธรรมโมสันติติกัว อคริโกอิป <Channel> ัสสิโกอุปานายิโกปัจจตังวิทิตาภูมิวิญญูหิสุปฏิปันโนภควตฺโตสาวกสงฺโฆอุชุปฏิปันโนภควตฺโตสาวตสฺสงฺโฆยายปฏิปันโนภควตฺโตสาวกสงฺโฆสามีจิปฏิปันโนภควตฺโตสาวกสงฺโฆ ยาติทางจตาริปุริสายุคานิอาจาปุริสาบุครายีสัพพะคะวตัวสาวกัสังขควรอาหุเนโยปาหุเนโยทะขิเนโยอัญชลีกะรณิโยอนุตะรังปุญญาเกตังโรกัสสัตติจินนามณีปียตังมันตังยัสะ ตาสังกนูนางอุปาทันติเทนีหังมาตาปิตาวโรสะหังปัทโพตันจะมาหาราชเาตาว,วังมังโกกาตุโนไตริทปังกาเลเทวสุปเชติปินจิเทวโวโยสักโกปัสตังขัดสาม,มิง จินนีวาตันตาปิยังกันตังชาลิปุตภุภวันเตตุเมเทต,ติลาพังชานาณนเยมะนีจินดาปิยะยังจะทะนังสัพเพชานาพระอชานาปิยะมามะัสสตวะ พุทธรัตนังอสะพังอุตตะมังวะลังหิตหิติเทวะมนุษย์นางพุทธเทนะสุตินานิสันตุปัตวาสาเพโทขาวปัสสะมาเมนตุสักกตวาธรรมรัตนังอสะพังอุตตะมังวะนาง ปะยินหูสมานังธรรมเตนะสดตินานาสันตุปตทวะสภเพ,พายาุปะสะเมนตุเตกตาวะสังสารตานาโุสะพังอุตมังวะรลังอาหุเนยยังปาหุเนยยังสังฆาเทเทนะสดตินาะ เนสันตุปาทวาสัพพโลกโวุปสัมันตุเตมสุติติสุภคะวะละหังสัมมาสัมพวทโววิชาจารณะสัมปันโนสุขตัวรัวกะวิทัวอนุตตะรัวปุริสธรธมสารติสาสธาเทวมนุย์ สานางพัวทัวพระกวาติสาวกคาตัวพระกวตาธรรมมัวสันเทติโกอาตาลิโกเอหิปัสสิกโวอปนาริโยปัจตัางเวทิตาพัววินโยเหติสุปฏิปันโนพระกวตัวสาวกสังโัวอุปุปฏิปันโนพระกวตัวสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะตสาวกสังครสามีสิปฏิปันโนภะคะวะตสาวกสังครยติทางจตาริปุริสายุกานิอาถาปุริสาบุคลาอีสะภะคะวะตสาวกสังคฆอาหุไนโยปาหุไนโยทาขิไนโยอัญเชลีกรินโยอนุตรรังควญยาขิตังโรกาสตีจินดามณีปียังมันตัง อยาสังทายังโกนังอุปัตสันติสนานังมาตาปิตาวะโอระหังปภูตันจะมหาราชาจะวังมังปูสตุนตีปังกาเลเทวสุปุสเซติจินติเทวยะเยสกโกปัจจังปัจจังกินเนวตัด ตาปียังกันจังสาลีบุตรตพระกวันตุเตมสิทธิลาพังชนะชะยีมะเฮจินดาปิยังจะนั่งสัตตังเจนะปะหูชะนีปิยามะสัตตังสุตวะสัคตวะพุทธะตังอุสะพัง อุตมะนางวะรังโหติเทวมนุสย์นังพุทธเจนะสุตินาสัตนัสสันติปุปตะวาสับเพทุขาวุปทาสเมนตุเตกัตวาธรรมตาละตนางโอสัทังอุตมะวะรังปฎิภูตมุปตะนังธรรมติเทนะสุตินานาสันตุสับ พัทิปังสัพพยาภาอุปสสมมิโตจตวาสังขารตานังวุสะทังอุตตมังวะนังอาหุนยยังปาหุนยยังสังขติเชีนะสุดทินานัสนัตตุปัตถวาสัพพิโลคะวุปัติสัมมิโต